สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ที่สำคัญที่สุดเลยครับ เราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดี แต่ก่อนอื่นนะครับ เราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆ ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ และวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลล์วันนี้จะเป็นใครกันนั้น ไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกา
สมรก้านทองค่ะ
ค่ะนุมาอยู่เป็นสุขค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่เป็นสุขแน่ๆเลยเรามีความสุขกันตลอดเลยเราสองคนนะ
อืม มีความสุขทุกครั้งที่จัดรายการแล้วมาเจอท่านผู้ช่มใช่ไหมคะน้ำหมอน
ใช ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามาจัดรายการกันทุกวันเลยวันละ2เวลา
ใช่ท่านผู้ชมก็คงไม่เบื่อหน้าเราเนาะน้ำหมอนเนาะ
ไม่เบื่อหรอกค่ะ เพราะว่าดู
ทุกคนรัก
มีคนรัก เพราะต้องรู้เลยว่ามีคนรักมากๆ เพราะว่าวันหนึ่งโทรรับโทรศัพท์นะ
เยอะมากแต่เหมือ่นเราเป็นที่ปรึกษาค่ะน้ำหมอนทุกคนโทรมาเนี่ยโทรมาด้วยกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับสุขภาพอะนะคะ
ใช ใช่ ใช่ ใช
แล้วพอคุยกับเราแล้วบางคนเนี่ยโทรมาปรึกษาอย่างเดียวไม่สั่งก็ไม่เป็นไร
่ ใช่ค่ะ <laughs>
โทรมาคุยก่อนนะคะโทรมาคุยเสร็จแล้วรู้สึกประทับใจกับคำตอบหลายๆคำตอบที่พวกเราได้ตอบไป
ใช
นะคะบางคนน้ำหมอนพอทานซันคาร่าไปแล้วคาดหวังว่าจะต้องหายภายในหนึ่งกล่อง
่ ไม่ใช่
ผิดนะคะแล้วก็
ใช่
ทานอาหารไม่เลือกหน้าไม่เลือกเลยเห็นอะไรทานหมด
ไม่ได้
อย่างนี้เป็นยังไงคะน้ำหมอนถูกต้องไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เพราะว่าซันทันคาระของเราเนี่ยต้องงดเลย
ค่ะ
น้ำเย็นๆนะคะ ของหมักของดอง น้ำอัดลมนะคะ น้ำมะพร้าวทานไม่ได้ เรานึกสิจะหนูมาประจำเดือนแล้วหนูไปทานน้ำเย็นๆน้ำมะพร้าวอะไรจะเกิดขึ้น
อืม สมัยก่อนคนแก่ของเราก็บอกกันอยู่แล้วว่ามาประจำเดือนห้ามทานน้ำมะพร้าว
ใช่ ใช่ ห้ามทานน้ำเย็นๆน้ำอัดลมทานไม่ได้
ใช่ใช่
เราทำปฏิบัติตามที่บรรพบุรุษ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะของไทยดีที่สุดเลย่นะคะ
ใช ของเราเน้นไว้เลยว่าเราเป็นสมุนไพร
ค่ะ
ถ้าร่างกายของเราไม่แข็งแรง ถ้าคุณหมอตรวจแล้วว่าเป็นเนื้องอกหรือเป็นซีสต์เราทานยาของคุณหมอควบคู่กับเราได้เลย
ดีเลยค่ะ
ได้ผลเร็ว
แล้วพอว่าหลังจากทานยาซันคาร่าเสร็จไปพบคุณหมออีก ไปให้คุณหมอดูซิถึงความให้ความมั่นใจกับเรานี่ว่าเราอะหายแล้วนะ
ใช่ตรวจดูเลย ใช่ ที่ในเคสที่เราไปสระแก้วใช่ไหมที่เขาไปตรวจว่ามีเชื้อ หนูมาจำได้ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วพอทานของเราไปแล้ว4กล่อง ไปตรวจใหม่เชื้อหมด
ค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าสี่กล่อง
คุณหมอยังตกใจเลย 4กล่อง
บางคนอย่าคาดหวังถึงกล่องเดียวจะหายนะคะ
ใช่ไม่ใช่กล่องเดียว 4กล่อง คือทานแล้วหายแล้วโทรมาคุยกับน้ำหมอนมันดีขึ้นไม่คันแล้วนะดูขาวไม่มีแล้วนะ น้ำหมอนบอกว่าไปเช็คเลยนะ
อืม
ดูซิว่าเชื้อที่เคยมีมันมีไหม
ใช่
แล้วคุณหมอให้ยามาอย่าทิ้งยาของคุณหมอนะ
ใช่ค่ะบางคนไม่ชอบยาไม่ชอบยาทานยาโรงพยาบาลชอบทานอาหารเสริมอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ต้องทานยาโรงพยาบาลด้วยควบคู่กันและจะเห็นผลเร็วและชัดเจนเห็นไหมคะ
ค่ะ เห็นเร็วมากเลยและสุขภาพของท่านจะถาวรค่ะสุขภาพดีถาวรเลย
น่าจะใส่เหมือนหนูมา
<laughs> ทุกวันนี้ใคร
นี่เหมือนสโลแกน
รู้ใช่ไหมคะ
<laughs> สโลแกนบอกว่าผิวสวยหน้าใสภายในกระชับ
อืมภายในกระชับ
ดับกลิ่นด้วยสันคาร่า
ตรงเนี้ยนะคะอยากจะบอกเลยว่าผู้ที่มีสามีแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะบางครั้งเนี่ยแต่งมา4-5 ปีนะหมอนบางคนมีบุตรนะคะหลายคนนะคะหน้าอกเราก็มีโอกาสที่จะคล้อยลงได้นะคะหรือว่า
หน้าอกหย่อนก็ไม่ว่ามดลูกไม่กระชับ
<laughs> ใช่สิแล้วเราจะรอให้ถึงเขาปันใจไปหาบ้านอื่นเหรอ
และมุสลิมเราบอกว่ามี 4คนน่ะเขามีสิทธินะ
อืม เขาจริงๆทำได้ตามศาสนาทำได้แต่ใจผู้หญิงน้อยๆใจน้อยๆอย่างเราเนี่ย
ใช่อย่าให้เขาปันใจเลยเรามาดูแลรักษาร่างกายของเรานะคะซันคาร่าช่วยได้แน่นอนเลยหลายท่านที่มาออกรายการเคสหนึ่งที่มีรู้สึกว่าจะเป็นที่หนองจอกแฟนไปมีแฟนใหม่
อืม ใช่ค่ะ อืม
กลับมาอยู่ที่เดิม
อืม ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะบอกว่าไปไหนต้องตามไปส่งน้องจ๋าเดี๋ยวบังไปส่งอ่า
หนูมามีความสุขไหม
มีความสุขสิคะเหมือนว่า
เขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
เราทำให้ครอบครัวเขารักกันด้วยอ่ะเนาะ
ใช่ครอบครัวดีขึ้น
เพราะว่าเรื่องตรงเนี้ยมันก็เป็นส่วนสำคัญของการสร้างครอบครัวเหมือนกันนะคะ
ใช
อื่ม
ใช่เลยครอบครัวเราเนี่ย สุดยอดเลยนะ
ใช่เลย
ผู้ชายโทรมาบอกประจำเลยคุณสมรคุณจะแนะนำเฉพาะผู้หญิงหรอคะ
<laughs> นั่นน่ะสิ ไหนน้ำหมอนบอกสรรพคุณของ Sun Express หน่อยสิคะอืม
ใช่ใช่ของคุณผู้ชายเนี่ยน้ำหมอนต้องประทับใจมากๆเลยพูดกี่เคสก็ต้องบอกว่า70ยังโทรมาหาน้ำหมอนเลยบอกว่าเนอะทำยังไงพูดแต่ผู้หญิงกันทำไมไม่พูดถึงของคุณผู้ชายมั่งแต่ที่จริงแล้วสุดยอดของคุณผู้ชายคือซันเอ็กเพสนะคะอันนี้ประกอบด้วยกระชายดำโสมจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากเรื่องปัสสาวะและคนที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศอีกนิดนึงผู้ชายของเราเนี่ยเป็นเบาหวานกันเยอะเลยมุสลิม
ค่ะ ใช่อุ้ยเยอะมากเพราะว่าทานอาหาร
ไขมัน ส่วนนั้นก็หย่อนคอยไปบ้างหนูมาบอกว่าคราวที่แล้วบอกว่าเตะปี๊บไม่ดัง
ค่ะ อ่ะตอนนี้
เดี๋ยวนี้ก็เตะปี๊บกันดังแล้วนะ
ดังแล้วก็ดังไปไกลด้วยค่ะลอยไปไกลเลยอืม
เพราะเขาทานซันเอ็กเพรสของเรา บางคนบอกว่า2กล่องได้ไหมกล่องใหญ่น้ำหมอจะบอกว่าซื้อกล่องเล็กก่อนละกันลองดู
ทดลองดูก่อนใช
ก่อนเพราะว่าบางท่านเนี่ยทานแค่กล่องเล็ก4กล่องหรือ5กล่องก็ได้ผลแล้วเพราะว่าเนาะ
่ อืม ของแถมด้วยนะหมอนทำให้ปัสสาวะดีขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่รักษาต่อมลูกหมากด้วยปัสสาวะดีขึ้นบางคนกระปิดกระปอยบางคนแสบท่อปัสสาวะทุกอย่างอะที่โทรมาคุยกันคือเราเองเนี่ยอายุขนาดนี้คุยได้หนูมาก็คุยได้เพราะว่า
อืม คุยได้มีค่ะมีท่านผู้ชายหลายท่านโทรมาหาหนูมันมาก็บอกว่าไม่ต้องอายค่ะหนูมาคุยได้
ใช่ ใช่พรุ่งนี้วันนี้จบรายการแล้วจะไปส่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
สั่ง4กล่องใช่ไหมคะอันนั้นน่ะดูสิเขาบอกว่าสั่งซันคาร่าให้ภรรยาของผมนะเอาซันเอ็กเพรสนะคะ
<laughs> ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่แบบว่า ไม่เคยล้างสารพิษล่ะมีไหมสำหรับคนที่แบบถ่ายไม่ค่อยออก
ใช่บางคนท้องผูกบางคน
อืม
ไขมันหน้าท้องเยอะมากเลยซันพาวเดอร์ของเราเนี่ยเป็นสุดยอดเลย
สุดยอดจริงๆตัวนี้นะคะ
เป็นลูกรักของหนูมา
ลูกรักมากๆพอๆกับซันสบู่ซันดินี่อะค่ะ
เออที่ว่าเป็นลูกรักเนี่ยหนูมามาออกรายการครั้งแรกหนูมาน้ำหนักเท่าไหร่
อืม โอ้โหตอนนั้น63กิโล
ตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้56ค่ะ
หายไปเท่าไหร่เห็นไหมคะทานซันพาวเดอร์ไม่กี่กล่องเองนะคะตัว
อืม ค่ะ อันทำดุลิลละเลยตัวนี้ต้องบอกว่าดีจริงๆนะคะไม่ได้ช่วยแค่เรื่องน้ำหนักอย่างเดียวนะคะบางคนกังวลค่ะน้ำหมอนผอมๆทานได้ไหม
ได้ค่ะเพราะลำไส้เราอาจคือเราล้างสารพิษจากลำไส้ของเราให้สะอาดโอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งลำไส้โอกาสที่เราจะท้องผูกหรือเป็นริดสีดวงเนี่ยถ้าเราท้องผูกก็จะมีโอกาสเป็นริดสีดวงแต่ถ้าเราทานซันเอ็กเพรสเข้าไปแล้วระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น
ใช
สิ่ง่ที่ได้มาคือผิวพรรณเราเนียนขึ้นใสขึ้น
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
สุด
ปกติคนเราอะนะคะทานเนื้อเยอะอยู่แล้วทานเนื้อไก่หรือว่าผักแต่อย่างนี้นะคะก็คือว่าล้างไม่สะอาดด้วย
ใช่ ใช
นะคะสาร่พิษพวกนี้นะคะก็จะไปเกาะอยู่ตามลำไส้ใหญ่ของเราอะนะคะแล้วก็สะสมไปมากๆก็เกิดเป็นมะเร็งได้เนอะหรือเป็นโรคต่างๆได้เลยนะคะแต่ตัวซันพาวเดอร์เนี่ยค่ะมันจะไปทำงานนะคะภายใน8ถึง2
ค่ะ ใช่
12ชั่วโมงอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายออกเลยค่ะน้ำหมอนตัวเบาเลย
ใช่ค่ะรับรองเลยค่ะ ชงน้ำดื่มธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะต้องเน้นหนึ่งแล้วก็ทานน้ำตามเข้าไปเยอะๆนะคะถ้าทานก่อนนอนตอนเช้า7โมงเราก็จะมีขับถ่ายที่ดีแต่ถ้าเราจะลดน้ำหนักเราก็ทานตอน11โมงเราก็จะอิ่มไปถึง2 ทุ่มค่ะแล้วเราก็จะมีระบบขับถ่ายพอเราถ่ายเรียบร้อยแล้วเรานอนแล้วเนี่ยไขมันหน้าท้องเราก็ไม่มี
ค่ะ ใช่ อิ่ม ไปถึงไหนคะอืม
มันโล่งมันสบายนอนก็สบายเลย
ใช่ค่ะ คือเหมือนแบบไขมันมันออกมาด้วยอะแต่กับที่
ครั้งแรกนะ
ค่ะใช่ใช่
เต็มเลย ลอยเป็นแพเลยหนูมา
อืม ค่ะจริงๆอันนี้
อะเนอะ
ประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ
ใช่ใช่
จะอธิบายไปเดี๋ยวจะเยอะไม่กล้าอาย
<laughs> ใช่ต้องบอกไว้เลยของเราที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นสมุนไพร 100% ทานควบคู่กับยาโรงพยาบาลได้
ค่ะ ค่ะ
และที่จำต้องพูดณวันนี้ก็คือโคโรฟิลของเราหนูมา
ตัวนี้ดีจริงๆสำหรับคนแก่ๆหรือว่าคนที่ต้องใช้แบบยกของหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยในอดีตนะคะยกของหนักปวดหลังปวดเอวนะคะตัวนี้ค่ะช่วยมากๆเลยบำรุงกระดูกด้วยนะคะ
ใช่ บำรุงกระดูกด้วยคนที่เป็นเลือดจางก็ทานเลยนะคะผู้หญิงเราส่วนมากบอกว่าเป็นเลือดจางมือจะซีดประจำเดือนจะมาไม่ปกติทานได้ไหมคะทานได้เลยค่ะชงน้ำ1แก้วด้วยโคโรฟิล1ช้อนชาตอนแรกจางก่อนก็ได้ครึ่งช้อนชาเพื่อให้สภาพร่างกายเราปรับ
อืม อืม ใช่ค่ะ
เราจะรู้เลยตอนเช้าเราตื่นมากระฉับกระเฉงก็ไม่ปวดข้อ
สดชื่น ของแถมค่ะน้ำหมอนสำหรับคนที่ตื่นมาแล้วฟึดฟัดฟึดฟัดจามหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ภูมิแพ้หนักมากเลยค่ะตัวนี้นุมากินประจำแล้วตอนนี้ตื่นเช้ามาปึ๋งลุกขึ้นเลยไม่มีน้ำมูกหรือไม่มีจามไม่มีอะไรเลยค่ะทำดีละจริงๆตัวนี้
เมื่อก่อนหนูมาเป็นภูมิแพ้ ช่วยได้เลยจากประสบการณ์จริงๆจากตัวเองจากคุณพ่ออาจารย์ที่ทาน
ช่วยได้ช่วยได้มากๆจาก ใช่ค่ะใช
คนที่เป็นแผลที่โทรมามากเลยที่เป็นแผลผ่าตัดข้างในทานได้ไหมทำให้แผลหายเร็วใช่ไหมหนูมา
่ หายเร็วค่ะหายเร็วจริงๆเลยแผลจะตกสะเก็ดแห้งเร็วด้วย
หนูมาบอก ใช่ใช่หลายท่านที่โทรมาคุยบอกว่าอุ้ยทานได้ไหมเพิ่งเป็นแผลที่เท้าเป็นแผลที่ไปผ่าตัดมา เนอะทานแล้วจะรู้เลยคือไม่แพงเลยขวดละ900บาท
ทานได้เป็นเดือนนะน้ำหมอนตกประมาณ1เดือนนะคะ
อืม ใช่ได้มาทั้งผิวพรรณดีขึ้นนะคะเลือดลมดีขึ้นไม่ปวดกระดูกไม่ปวดไขข้อนะคะส่วนที่ได้มาเนี่ยมากมายเลยขวดละ900บาทลงมา
มันคุ้มอะค่ะน้ำหมอนคุ้มจริงๆนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเรานะคะจะบอกไว้เลยว่า คือราคาเนี่ยไม่แพง
ไม่แพงเลย
ถ้าคุณไปซื้อของปลอมเนี่ยอันตรายกับสุขภาพ
ใช่
ด้วยนะคะ
ใช่อาจจะซื้อถูกกว่าเรานะคะแต่ของเราเนี่ยสมมุติว่าซันคาร่าของเราเนี่ยคือปกติซันคาร่าของเรากล่องละ
อืม
1,100 บาทของแท้แน่นอน
ค่ะขอชัดๆ 1,100 บาท
ใช่ของแท้แน่นอนเลยทานและเห็นผลชัดเจนไม่ว่าท่านเป็นพังผืดหรือเป็นซิสต์แต่ต้องทานควบคู่กับยาโรงพยาบาลของเราเป็นสมุนไพร
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะทานได้เลยนะคะของเรามีอย.มีฮาลาลเรียบร้อยท่านใดสนใจท่านใดที่มีปัญหานุมาโทรมาคุยกับเรา
โทรมาหา ได้เลยนะคะเบอร์ที่ตั้งข้างหน้าอยู่นี่นะคะ
ใช่ใช่เราปรึกษาได้เลยแหมนุมาเวลา
หมดอีกแล้วเวลาดีๆอย่างนี้หมดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม่แต่ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะช่วงหน้านะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆเลยอะค่ะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ชมกันจะเป็นใครนั้นต้องรอพบกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนและกลับมาพบกันนะคะสักครู่ค่ะ
ใช
ไม่มีน้ำข้าวก็โตได้ ปลูกพริก2 ไร่ได้ผลผลิตถึง 3,200 กิโลกรัม แตงโมผลเดียวหนักเกือบ 6 กิโลกรัม ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยคู่ซี้เคล็ดลับ ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย ราคาย่อมเยาใช้ได้ผลดีเยี่ยม การันตีจากเกษตรกรไทยทั่วทุกจังหวัด ท้าพิสูจน์ไม่เห็นผลภายใน 7 วัน สามารถนำขวดเปล่ามาแลกเงินคืนได้ทันที
สนใจโทร 085 306 6515 และ 081 877 3307
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆ แต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆ นานามากมาย แต่สำคัญที่สุดครับ เราจะเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพ เขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไป เราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับ ผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริง ๆ เขาจะมาเล่าเรื่องราวจริง ๆ ที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมาย เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กัน และช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการ ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้า และเป็นใครกันนั้นไปพบกับ VTR สำหรับช่วงที่ 2 ของรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญนะคะผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆนะคะนั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะคะเป็นสาวหมวยค่ะต้องขอแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ฝนจ้ะ
อืม
ฝนนะน้องฝนนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าน้องฝนเนี่ยปิ๊งมากๆเลย
ปิ๊งมาก
หน้าใสสวยเลยนะคะก่อนที่จะเข้ามาจากรายการเราที่มาจัดรายการเนี่ยก็โทรคุยกันแล้วว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนที่ดูรายการแล้วก็โทรมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ ปวดประจำเดือนเพราะว่ายังสาวอยู่ปวดประจำเดือนพี่หมอนจะทำยังไงดีทานได้ไหมแล้วหนูจะทานขนาดไหนพี่หมอนบอกทานได้เพราะว่าซันคาร่าของเราเนี่ยทานได้ตั้งแต่เด็กๆจนถึงผู้สูงวัยนะคะ
ๆใช่ ค่ะ ตั้งแต่เริ่มมาประจำเดือนทานได้เลยใช่ไหมคะน้องหมอ่
ใช ใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหนูฝนพอทานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้หนูก็เพิ่งทาน ขึ้นกล่องที่3แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ อาการ ปวดประจำเดือนมันก็ลดลงไปอะแต่ก่อนคือ เวลามีประจำเดือนมาอย่างเงี้ยหนูต้องแบบปวดท้องแบบไม่ไหวเลยต้องทานยาเท่านั้นนะคะ
เหมือนเด็กสาวๆทั่วๆไปใช่ไหมหนูมา
ใช่ทานยาเป็นว่าเล่นเลยทานยาแก้ปวดอะค่ะ
ทานยาแก้
ก็
อืม
มันปวดมากจริงๆอะแบบ
มันจำเป็นต้องทานใช่ไหม
ค่ะคือ
คือ
อืม
แบบว่านอนไม่ได้เลย
ปวดมาก นะมาสาวๆลูกสาวเมื่อก่อนลูกสาวพี่หมอนเองก็เป็นเหมือนกันปวดมากจนนอนไม่ได้และเด็กสาวๆที่โทรมาคุยก็เหมือนกันหมดเลยปวดมากๆเลยป้าหมอนจะทำยังไงดีจะทานยังไงดีเดือนนี้ปวดเท่านี้เดือนหน้าปวดมากกว่าไปเก่าบางคนมีอาการเป็นตัวเหลืองแบบจะอาเจียนด้วย
คือเหมือนปวดขึ้นทุกเดือนและปวดขึ้นทวีคูณตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าคือสะสมกันไว้สะสมกันไว้พอประจำเดือนมามีการบิดตัวเข้ามากเข้ามากเข้าก็ปวดแต่ถ้าเราทานซันคาร่าของเราเข้าไปเนี่ยระยะแรกที่ทานเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างขับออกมาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อืมเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกเลยหนูตกใจมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าประจำเดือนมามากเป็นผิดปกติเลยอ่ะ
ออกเป็นสีดำๆเนาะ
อืมใช่ค่ะใช่หนู
เพราะว่า
หนูเลยแบบอ่ะทำไมอ่ะ
ม
<laughs> ตกใจมากเลยไปทัก
ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอืม
อ๋อค่ะ
ค่ะสาวๆที่ดูอยู่พอทานเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าขับออกมาเป็นสีดำๆออกมาเยอะๆนี่ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าไอ้สิ่งที่ค้างอยู่ในมดลูกที่ค้างอยู่นานๆไว้แล้วเนี่ยมันขับออกมามันก็ต้องเป็นสีดำออกมาเยอะนะคะพอเดือน2เราก็จะรู้ว่าออกมาเป็นสีแดงสดขึ้นใสขึ้นอาการปวดก็ลดน้อยลง
อืม
ใช่
เดือนแรกเป็นยังไงคะจากที่ทานไปแล้ว
เนาะ
ก็ เริ่มรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอะ แบบ ในกล่องแรกอะยังไม่รู้สึก ว่ามันเห็นผลชัดเจนหรอก
อืม
แต่ว่าอาการปวดประจำเดือนอะ
อ่ะฮะ
จะเห็นชัดเจนคือแต่ก่อนนะมันปวดมาก
ค่ะ อืม
แบบ นอนไม่ได้อะค่ะ
บิดว่าง่ายคือนอน
<laughs> บิดบิดเลยบิดเลย
นอนเป็นกุ้งใช่ไหมคะเออ
<laughs> ใช่
คือ พูดไม่ถูกว่ามันปวดขนาดไหนเพราะลูกสาวเมื่อก่อนก็เป็นเหมือนนี้คือหลายๆหลายๆเคสที่โทรมาหนูมาจะบอกเหมือนกันเลยป้าหมอนไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงมันปวดขนาดนี้และสาวๆอ่ะส่วนมากทานน้ำเย็น
อืม ใช่สิคะแล้ว
น้ำอัดลม
อืม
น้ำอัดลมค่ะ
แต่บอกนิดนึงนะคะทานซันคาร่าของเราแล้วเนี่ยทานน้ำอุ่นตามเข้าไปเยอะๆแล้วเวลามาประจำเดือนเนี่ยอย่าทานน้ำอัดลมอย่าทานน้ำเย็นอย่าทานน้ำมะพร้าวนะหนูมาเนาะ
อืม สำคัญมากๆขอให้ปฏิบัติตามเถอะค่ะแล้วซันคาร่าคุณเห็นผล100%
นะคะ
และเป็นยังไงคะมีของแถมจากการปวดท้องมีเม็ดเม็ดขึ้นที่หน้าไหมตอนที่ยังไม่ได้ทานซันคาร่าเนี่ย
ก็แต่ก่อนก่อนมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสิวชอบมีสิวขึ้น แล้วเออ รู้สึกกินไปประมาณกล่องที่สองแล้วเริ่มรู้สึกว่าสิวมันจะเริ่มไม่มีแล้วอ่ะ
อ่า
เหมือนหนูมาเลยใช่ไหม
ใช่เลยเป็นอย่างนี้เลยดีใจไหมคะตอนนั้น
มากค่ะ
อืมรู้สึกแบบว่ามั่นใจใช่ไหมแต่งตัวแต่งอะไรก็มั่นใจเลย
ค่ะ ค่ะ
ดูถ้ากล้องซูมมาจะรู้เลยว่าน้องเขาใสเนียนมากเลยเมื่อก่อนนี้น้องจะเล่าให้ฟังว่าก่อนทานเนี่ยพี่หมอนก่อนมาประจำเดือนมันจะเป็นเม็ดสิวๆแล้วมันพอแกะแล้วไปแล้วมันจะเป็นรอยแผลเป็น
ใช่ใช่
แต่ว่าทานซันคาร่าเข้าไปแล้วเนี่ยจะจางลงแล้วน้องเขาทานใช้สบู่
อืม
ใช้ด้วยค่ะ
เห็นไหมหนูมา
เห็นไหมคะ
ของหนูมาเห็นไหม
ต้องบอกว่าวัยรุ่น จะติดตัวนี้มากซันคาร่ากับสปูซันดีนี่เนี่ยแหละอืม
เห็นไหมคะ คือเราใช้ควบคู่กันไปเลยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเห็นผลชัดเจน
ค่ะ
คือผิวเนี่ยเนาะเนียนเลย
ค่ะบางคนนะหมอนเอาไปทาตัวเลยนะ
เอ้า
ฟอกที่ตัวก็ฟอกได้นะคะผิวก็จะเนียนด้วยนะคะ
ฟอกได้เพราะว่าก้อนละ140 บาทไม่แพงเลยสำหรับผิวเนียนหน้าใสของเรา
ค่ะออร่าออร่า
เนอะ ใช่ไหม
เนี่ยอยาก
ก็ได้พี่หนูมาแนะนำเนี่ยค่ะ
อืมใช่ไหมคะ
พี่หนู เห็นไหมพี่หนูมาแนะนำมาแล้วสาวๆอยากสวยเหมือนสาวสอง เราอิจฉา
นะ โทรมาเลยวัยรุ่นอะไรโทรมาเถอะค่ะไม่ต้อง
โทรมาคุยกับฝนได้เพราะฝนเนี่ยจากประสบการณ์ที่กินไป3กล่อง
อืม
ค่ะ
ประจำเดือนก็มาเป็นปกติเป็นสีดำอาการปวดประจำเดือนก็ไม่มีละ
ลดลงเยอะเลย
ลด
แล้วเป็นยังไง
เยอะเลย
ลงเยอะ
คะตอนนี้ประจำเดือนมาเป็นสีอะไรแล้ว
ก็สีแดงสีแดงสดเลย
เคยรู้สึกไหมว่าอุ้ยทั้งชีวิตเนี่ยฉันเพิ่งรู้ว่าสีแดงมันเป็นยังไง
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
<laughs> เห็นไหมคะสาวๆที่ยังไม่เคยเนอะไม่เคยเห็นก็ลองดู
ไม่รู้ว่าสีแดงเป็นยังไงลองค่ะ
ลองดูเลยค่ะ
สองกล่องแรกคุณจะรู้เลยค่ะว่านี่แหละคือสีแดงสดๆเนี่ยเป็นสีแบบนี้
ใช่แล้วคนที่เคยเป็นฤดูขาวเนอะหนูฝนเคยบอกว่ามีฤดูขาวก่อนมาประจำเดือนแล้วมีอาการคันบ้างเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเนอะมีไหม
อืม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วเห็นไหมสาวๆที่โทรมาคุยกับป้าหมอนว่าเอ๊ะมีฤดูขาวแล้วมันคันด้วยทำยังไงจะทำยังไงถึงจะหายหนูฝนยืนยันเลยว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยของเสียที่ติดอยู่ในมดลูกเราของประจำเดือนที่ค้างอยู่เนี่ยก็ขับออกมาเป็นสีแดงส่วนฤดูขาวก็ออกมาตอนนี้ก็ไม่มีละฤดูขาว
หมดหมดเลย
ยืนยันว่าหมดเลย
อืม แล้วพอหมดแล้วเนี่ยข้อดีคือเวลาเราไม่ต้องใส่แบบพวกแผ่นรองอนามัย
เออใช่ค่ะแคฟรี
ใช่ไหม ใช่แล้วทำให้เราเป็นไงคะเดินซื้อของช้อปปิ้งทำงานดีขึ้นไหมรู้สึกแบบว่า
สบาย
สบายขึ้นอืม
สบายขึ้น
เห็นไหมคะสาวๆ เห็นไหมคะว่าผลดีที่ได้รับทานซันคาร่าเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าผลดีมากๆเลย เพราะซันคาร่าของเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราจะบอกเลยว่าซันคาร่าของเราด้วยประกอบด้วยโปรตีนถั่วเหลืองคาโรเจนจากปลาสารสกัดจากแคลเซียมและสมุนไพรที่สุดยอดเกี่ยวกับมดลูกเราโดยตรงช่วยเกี่ยวกับประจำเดือนมาปกติช่วยกับฤดูขาวขับออกหมดและที่ได้มาจากซันคาร่าที่ทานแล้วเนี่ยสุดยอดของผู้หญิงเราสาวๆขนาดนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะหนูมา
ผิวพรรณ
ผิวพรรณ
ไม่พอค่ะรู้สึกว่าผิวมันมีคอลลาเจนแบบมันเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ
แค่สาวๆคุยกัน
ใช่ไหมเด้ง เด้งดึงเด้งดึงอย่างเงี้ยอืม
จะให้เด้งเหมือนหนูมาหรือน้องฝนเนี่ยก็ลองทานดู
ใช่ค่ะอืมลองดูได้เลย
เนอะทานดู ลองดูได้เลยเพราะตัวนี้เนี่ยเราทานได้ราคาไม่แพงเลยกล่องละ 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทสำหรับลูกเราสำหรับผิวพรรณเรานะคะภายในของเราที่จะเป็นพังผืดเป็นซิสเป็นเนื้องอกหรือถ้าสะสมกันไว้นานๆอาจจะเป็นมะเร็งได้
ใช
ติด่เชื้อได้
ใช่แล้วบางคนนะหมอนไปซื้อของ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะไม่ใช่ของเราอ่ะ
ของปลอมไม่ใช่ของเราก็คือของปลอม
ไม่ใช่ของเราอ่ะอืม
เนาะบางคนบอกว่าโอ้โหซื้อของคนอื่นป้าหมอน300กว่าบาทเองแล้วท่านทานไปแล้วล่ะคะผลข้างเคียงจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะมันไม่หายแถมยังเป็นหนักด้วย
ใช่โทรมาคุยกับเราโทรมาซื้อจากรายการของเราโทรมาซื้อจากตัวแทนโดยตรงของเราเนี่ยได้ของแท้แน่นอน
ใช่ค่ะโทรมาคุยกับน้องฝนเนี่ยแหละค่ะ
ได้ค่ะยินดีรับ
จะได้รู้เลยนะคะจะได้ถามปรึกษากันเลยว่าเอ๊ะสีแดงมันเป็นยังไงเออนี่นะสิ
ผิวเด้งเนียนเป็นยังไง
ใช่ค่ะอืม
เนาะต้องบอกว่าเลยก่อนน้ำฝนจะทานเนี่ยตอนที่ทานโทรมาเนี่ยน้ำหมอนจะแนะนำให้น้ำฝนเนี่ยทานซันพาวเดอร์ก่อน
อืมใช่
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะล้างสารพิษในลำไส้ของเราให้สะอาดสมุนไพรซันคาร่าเข้าไปกินเข้าไปแล้วมันก็จะเห็นผลชัดเจนเมื่อก่อนเรามีหน้าท้องนิดๆหน่อยๆมันจะขับออกมาหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะคนที่ทานซันคาร่าของเราก่อนทานซันคาร่าของเราเนี่ยให้ทานซันพาวเดอร์ก่อนนะคะสัก3ซองล้างลำไส้เราให้สะอาดไขมันหน้าท้องของเราคือโอกาสที่เราจะท้องผูกอะไรก็หมดไปนะหนูมาเนอะทานตัวนี้แล้วจะเห็นผลชัดเจนเลยอันนิดนึงต้องบอกไว้ที่เด้งๆสวยๆกันเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นด้วยโคโรฟิลด้วย
โคโรฟิลนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นสาวรุ่นหรือสาวแก่
ผู้สูงวัย
หรือสาวอะไรดีสิเอาผู้สูงวัยดีกว่าเนอะ
ผู้สูงวัยจะทานได้เลยนะคะช่วยได้เลยหนูมาใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ มันช่วยระบบเลือดทั้งหมดนะคะน้ำหมอนแล้วก็บำรุงกระดูกด้วย
ใช่ ที่หน้าหนูมาแดงๆมีสีขนาดนี้เพราะโคโรฟิลใช่ไหม
คือรู้สึกว่ามันมีเลือดฝาดจากการที่เราสิวหายด้วยกับซันคาร่าแล้วก็ซันดีนี่แล้วเนี่ยนะคะไอตัวซันคลอโรฟิลเนี่ยนะคะจะไปเหมือนกับบำรุงเลือดของเราอะค่ะน้ำหมอน
ใช่คนที่เป็นเลือดจางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดเลือดจางผิวพรรณจะซีดมือจะซีดตัวจะเหลืองเนี่ยทานโคโรฟิลเข้าไปของเราเนี่ยจะเห็นเลยมีเลือดอาการที่มีชาอาการที่ปวดข้อปวดกระดูกเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนเลยหนูมา
อืม ใช่ค่ะหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะตอนนี้ลูกค้าน้องมาภูมิแพ้เยอะมากเลย
ใช่ทาน
ยิ่งอากาศเปลี่ยนอย่างนี้นะคะเป็นหวัดบ่อยเหมือนกับว่าภูมิต้านทานไม่ดีอะค่ะ
ใช
ตร่งนี้ช่วยด้วย
ทานเข้าไปขวดหนึ่งนะหนูมา
ช่วยมากๆเลยรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นเยอะ
แข็งแรงเยอะเลยเพราะโคโรฟิลตัวนี้ใช้ได้เลยสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะเราสามสาวคุยกันหนุ่มๆดูในหน้าจอบอกแม้ไม่พูดถึง
ค่ะ ค่ะใช่ นะน้อยใจอีกแล้วค่ะขอให้น้ำหมอนพูดหน่อยค่ะถึง Sun Express ค่ะ
ซันเอ็กเพสเนี่ยสำหรับคุณผู้ชายโดยตรงเลยนะคะคุณผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ต่อมลูกหมากที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ กั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือคนที่มีปัญหาแบบ จะพูดยังไงดีนะติดปิ๊บติดปิ๊บ
อืม เตะปิ๊บไม่ดังหรือเปล่า
นะ
อืม
ได้เลยทานได้เลยนะคะเราพูดหน้าจอไม่ได้ก็โทรมาคุยกับเราโทรมาปรึกษากับเราเนอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เนอะน้ำฝนเนอะเพราะเรารู้เลยว่าทุกอย่างที่เรามีอยู่สินค้าที่เรามีอยู่สมุนไพรที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นสมุนไพร 100% มีอย.มีฮาลาลนะคะคือทานแล้วเห็นผลคือยังไงล่ะคะ มันเป็นสมุนไพรมันเป็นอาหารเสริมอะ
ต้องบอกว่าเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยานะคะ
ใช่เป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาทานควบคู่กับยาโรงพยาบาลได้เลย
ใช่ค่ะยาโรงพยาบาลกับซันคาร่าเนี่ย ก็ทานด้วยกันไม่มีปัญหาเลยนะคะ
ใช่ พอทานแล้วดีแล้วหายแล้วเรามั่นใจ 100% เราไปเช็คว่าหายได้แน่ไหม อย่างน้องเนี่ยหายแน่นอนไม่ปวดประจำเดือนละ
อืม
ใช่
มีความสุขรู้สึกว่าวันนั้นของเดือนปกติต้องนอนอยู่บ้านตอนนี้
มีความสุข
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวกับแฟนได้แล้ว
เออ
เห็นไหมคะเป็นวันที่มีความสุขปกติแล้ววันที่เรามาประจำเดือนเราต้องนอนอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ไปมหาลัยไม่ได้ไปกับแฟนไม่ได้เดินห้างไม่ได้ตอนนี้สบายเลย
ลบปัญหาตรงนั้นออกไปเลยค่ะด้วยซันคาร่าค่ะ
ใช่ด้วยซันคาร่าค่ะเนอะน้องเนอะเพราะว่าเรารู้เลยว่าเห็นผลจริงๆงั้นสาวๆที่ดูรายการนะคะไม่ว่าสาวอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าอยากจะเหมือนฝนแล้วก็ฝนเนอะ
อืม ให้น้องฝนแนะนำนิดนึงว่าเป็นยังไงมันดียังไงฝากถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆผู้หญิงทุกคน ถ้าหากมีปัญหาอย่างฝนนะคะก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ ฝนก็ยินดีให้คำปรึกษา ก็ อืม
อยากให้ทุกคนสวยเหมือนเรา
ค่ะ
อยากให้ทุกคนไม่ปวดประจำเดือนเหมือนเราใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ผิวจะเนียนจะสวยจะใสเหมือนฝนเนี่ยโทรมาปรึกษาได้เลย
ได้เลย
เขาบอกว่าซันคาร่าของเราสโลแกนนะผิวสวยหน้าใสภายในกระชับดับกลิ่นด้วยซันคาร่าสาวๆไม่มีกลิ่นแน่นอนฤดูขาวไม่มีแน่นอนเลย
ภายในกระชับ อืม ค่ะ ค่ะสามีกลับมาตายรังดีไหม
ของหนูอะสามีของเขานะยังสาวอยู่
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้พูดถึงสาม
ใช่ไหมเลยคะ เอี
ใช
ของเราใช่แล้วใช่แล้วคือแหมเรามีความสุข
่ อืม
เราอยากให้ผู้ชมทางบ้านที่อยู่ทางบ้านก็มีความสุขเหมือนเราเหมือนกัน
ค่ะ
และกำลังคิดหนักว่าโอ้โหสามีเราไปไหนอยู่
ค่ะเรียกกลับมาค่ะกวักมือเรียกกลับมา
ทำไม ด้วยซันคาร่ารอ 1,100 บาทเนี่ยไม่แพงเลย
ค่ะไม่แพงกับคุ้มกับสุขภาพของเรานะคะน้ำหมอน
นะ และ ใช่แล้วจะสวยจะปิ๊งเหมือนเราสามคนก็ได้ไหม
เอาสามคนไปเลยละกัน
<laughs> ขอติดพ่วงไปหน่อยแล้ว
อ่ะค่ะได้
นะขอติดพ่วงไปนิดนึงนะคะขอนิดเดียวอ่ะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยน้องฝนต้องบอกว่าหน้าตาอินเทรนด์มากหน้าตาแบบว่าสาวหมวยอ่ะ
แบบนะใครอยากสวยอยากสาวเหมือนฝนเนี่ยอยากผิวพรรณเนียนใสอย่างเงี้ยโทรมาปรึกษาได้เลย
อืม
ได้ค่ะ
ค่ะ
ในเมื่อก่อนแหมเมื่อก่อนก็ไม่เจ๋งขนาดนี้ไม่สวยขนาดนี้ผิวไม่เนียนขนาดนี้พอทานซันคาร่าเข้าไปใช้สบู่เอนไซม์ของเราเข้าไปนะคะ
กล้าพูดเลยเมื่อ
แนะนำได้เลย
แนะนำได้เลย
ก่อนนี่คือจะแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองตอนนี้สวยแล้วมั่นใจ
ใช่
สวยมากใจนี่เราคุยกัน3คนเนี่ยเวลาจะหมดอีกแล้วหนูมา
ใช่ไหมคะ หมดอีกแล้วค่ะกำลังคุยสนุกเลยใช่ไหมคะ
สนุกเลย ทุกท่านที่ชมรายการของเราอยากสนุกอยากสวยอยากกระชับอยากให้สามีอยู่บ้านโทรมาคุยกับเรา
อืม โทรมาคุยกับเรากับเบอร์ข้างหน้านี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาอีกแล้วอะค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกันนะคะกับเวลาเดิมค่ะทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆมานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุดแต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เรานำเสนออะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับรายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาสัญชัยพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้า ของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรม3มิติลายวงกลม เฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่2ครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรม3มิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่าง ส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลย ทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้าง ของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้ม แต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจน แต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วย อันนี้คือของปลอม 100% เลยสำหรับภาพต่อไปครับ นี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้ว ของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านใน ด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วย ลองไปดูกันเลยครับ ซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับ จะต้องมี2แผง ด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกัน ประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน 100% แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับ กล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิก อาจจะเป็นเลข 5 หลักหรือ 6 หลัก ตรงนี้รับรองได้เลยว่า ยิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน 100% เพียงเท่านี้ครับ ท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆ ให้กับร่างกาย รับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ